มาต่อกันใน EP ที่ 4 นะครับในการใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นะครับจากเดิมใน EP ที่ 3 เราได้แนะนำในส่วนที่เป็นของการตกแต่งสีของภาพนะครับแล้วก็เพิ่มแสงลดแสงของภาพเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการตัดภาพนะครับแล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังเพื่อที่จะนำภาพไปใช้เพื่อจะสร้างภาพกราฟิกนะครับในการใช้งานนะครับ มาต่อกันที่ภาพเดิมนะครับที่มีการตกแต่งภาพเรียบร้อยแล้วนะครับคือเดี๋ยวเราจะทำการตัดรูปของอธิการนะครับคือตัดเอาเฉพาะรูปที่เป็นของรูปอธิการนะครับแล้วเปลี่ยนพื้นหลังไปเป็นรูปอื่นนะครับโดยที่รูปเดิมจะเป็นรูปห้องเรียนรูปใหม่อาจจะเป็นรูปวิวนะครับที่เป็นห้องประชุมอื่นหรือว่าจะเป็นพื้นหลังที่เราต้องการก็ได้นะครับเริ่มต้นนะครับ ในการใช้เครื่องมือในการตัดภาพนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำก่อนเลยว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างเครื่องมือแรกนะครับเครื่องมือจะอยู่บริเวณด้านบนนะครับเครื่องมือลำดับที่นับไปเลยครับ1 2 3ก็คือเป็นเครื่องมือลำดับที่3เมื่อนำเคอร์เซอร์ไปวางไว้จะมีข้อความขึ้นมาว่าเครื่องมือ Polygonal Lasso นะครับ ถ้าเกิดรูปที่เป็นไม่เหมือนกับของอาจารย์คือรูปนี้นะครับให้นักศึกษา คลิกขวาแล้วก็เลือกเมนูที่2นะครับคือเมนู Polygonal Lasso คือรูปนี้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับสิ่งที่ปรากฏขึ้นในเคอร์เซอร์ก็คือจะเป็นรูปคล้ายๆกับรูปเหลี่ยมนะครับ ให้นักศึกษาเลื่อนเมาส์ลงไปที่รูปภาพนะครับ แล้วก็ลองเลือกคลิก1ครั้ง ผมเลือกที่คอ แล้วก็ลองเอาเคอร์เซอร์ออกมา นั่นคือเป็นเส้นนะครับนั่นคือเป็นเส้นที่เราสามารถคลิกครั้งที่2 3 4 5 6 7 8 แบบนี้ นะครับต่อกันไปเรื่อยๆ นะครับแต่ในส่วนของการตัดแบบนี้ยังไม่ละเอียดเท่าที่ควรสิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำก่อนก็คือ ขยายรูปให้ใหญ่กว่านี้เพื่อจะเห็นเส้นขอบของรูปให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับ ถอยหลังกลับไปโดยใช้ปุ่มคีย์บอร์ด ปุ่ม delete นะครับคือเป็นการถอยหลัง ในการคลิกนะครับอันนี้อยากให้จำไว้เลยว่าถ้าต้องการถอยหลังในการคลิกจะต้องคลิกที่ปุ่มเลือกที่ปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดนะครับเพื่อถอยหลัง ในการใช้งานต่อไปเครื่องมือที่ได้มีการแนะนำไปในข้างต้นแล้วก็คือเครื่องมือซูมเพื่อที่จะ เราจะได้เห็นเส้นขอบของรูปภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นซูมเลยครับคือคลิกที่เครื่องมือ แล้วก็ลองดูที่เคอร์เซอร์ว่าเป็นรูปเครื่องมือซูมบวกหรือซูมลบ ถ้าเป็นซูมลบอยู่ ให้นักศึกษาขึ้นไปด้านบนของเมนูแล้วก็คลิกที่เครื่องมือซูมเอาท์คือ แว่นขยายที่เป็นรูปลบ หรือบวกถ้าต้องการบวกก็มาคลิกที่ภาพ ถ้าลบก็คือ zoom out คือให้รูปเล็กลงนะครับ ซูมให้ ใหญ่ขึ้น แล้วก็ใช้ลูกเลื่อนลูกกลิ้งที่อยู่ใน เมาส์ก็ได้ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับนี่คือเป็นการทำให้ รูปภาพ นะครับ ใหญ่ขึ้นเพื่อที่เราจะได้เห็นเส้นขอบของภาพต่อมาครับใช้เครื่องมือ Polygonal Lasso แล้วก็ ผมจะเริ่มจากจุดนี้นะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นไป นักศึกษาจะเริ่มจากจุดไหนก็ได้นะครับ จุดไหนก็ได้ของรูปภาพ แล้วก็ค่อยๆคลิกไปเรื่อยๆนะครับคลิกไปเรื่อยๆ เมื่อ จะกลับมาถึงจุดเริ่มต้นนะครับเมื่อกี้อาจารย์เริ่มที่หูเนาะ หาจุด เริ่มให้เจอคือเมื่อนำเคอร์เซอร์ไปบริเวณจุดที่เริ่มจะมี วงกลมเล็กๆขึ้นมา1วงนะครับก็คือนั่นคือจุดเริ่มต้นให้นักศึกษาคลิกได้เลย และเมื่อมีการ คลิกรอบรูปเรียบร้อยแล้วนะครับคลิกรอบรูปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพก็คือ รูปของเราจะเป็นขอบเส้นประ วิงวิงนะครับ ต่อมาทำอย่างไรต่อ นักศึกษาใช้เครื่องมือหรือคีย์ลัดก็ได้นะครับคือไปที่ Edit ไปที่เครื่องมือ Edit นะครับ Copy คลิกที่ปุ่ม Copy เลย แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเมื่อ Copy แล้วไปที่ Edit แล้วก็ Paste นะครับคือเป็นการ Copy แล้ววางนั่นเอง Copy แล้ววางนั่นเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อ Paste ปึ้ง รูปที่ได้ ส่วนนี้ไม่ได้แปลว่าเส้นประของเราหายไป นะครับไม่ได้แปลว่าเส้นประของเราหายไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ในเมนูด้านล่างครับคือเป็น รูปเดิม รูปเดิมของเราจะมีแค่คำว่า background อย่างเดียวคือรูปภาพที่เป็นภาพ background ที่ไม่ได้มีการตัด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการเลือกรอบรูปเรียบร้อยแล้ว แล้ว Copy วางแล้วนะครับ layer 1จะปรากฏขึ้นมานั่นคือรูปที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว ตัดเรียบร้อยแล้ว ดูได้อย่างไร ลูกตาครับรูปลูกตาที่อยู่ด้านหน้า นะครับคือเป็นการเปิดปิดการมองเห็นของภาพ นะครับลองคลิกที่ ลูกตาที่เป็นรูป background ดู คลิก สิ่งที่เกิดขึ้นในภาพก็คือ ตอนนี้ อธิการ ไม่มีพื้นหลังก็คือ อย่างที่อาจารย์บอกไปในการใช้พื้นหลังก็คือเมื่อไหร่ที่เราเห็นตราหมากรุกแบบนี้ นะครับเห็นตราหมากรุกแบบนี้ แปลว่ารูปนั้นไม่มีพื้นหลังนั่นเอง นะครับรูปนั้นไม่มีพื้นหลังนั่นเองแต่ถ้าปิดตา2ลูกเลย ปิดตาทั้ง layer 1และ background สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะ ไม่มีรูปภาพอยู่ในหน้าต่างการทำงาน นะครับต่อมาเมื่อได้รูปภาพแบบนี้แล้วปิดตา background เรียบร้อยแล้วทำอย่างไรต่อ ก่อนอื่นเลยกลับมาใช้เครื่องมือซูมแล้วก็ ลบ ย่อขนาดลงมานะครับย่อขนาดลงมาแล้วสังเกตว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างภาพของเราได้ตามที่ต้องการหรือไม่ ตอนนี้เหมือนกับอธิการยืนลอยอยู่โดยที่ไม่มี background นะครับต่อไปเดี๋ยวจะเป็นการเอา รูปภาพหรือ background อื่น มาวางแทนรูป background เดิมที่เราได้มีการปิดตาไปแล้ว นะครับ ไปหาภาพครับ ไฟล์ Open ก็ได้ หรือว่าเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็ ไปหารูป นะครับไปหารูปที่อยู่ในเครื่อง แล้วนำมาใช้อาจารย์เจอแล้วหนึ่งรูป ลากภาพ เหมือนเดิมครับเลือกรูปแล้วก็ลากมาวาง ไว้ที่หน้าต่างการทำงาน รูปภาพที่อาจารย์ได้มาจะเป็นรูปนี้ ซูมให้เห็นชัดหน่อยเป็นรูปนี้ นะครับ รูปของอธิการหายไปไหน รูปของอธิการไม่ได้หายไปไหนนะครับสิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือ ให้นักศึกษาลองสังเกตที่มุมด้านบนนะครับที่เครื่องมือย่อขนาดของภาพนะครับคือให้นักศึกษาคลิกที่ปุ่ม ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคือคืนค่าล่าง นะครับคลิก1ครั้ง สิ่งที่ได้คือ เราก็กลับมาที่หน้าต่าง แบบที่ เราสามารถจะ Copy พื้นหลังไปวางได้ ก็คือหน้าต่างด้านบนถ้าเราดับเบิลคลิก ที่ แถบเครื่องมือด้านบนดับเบิลคลิก รูปจะกลายเป็นแบบเดิม และถ้าเมื่อย่อ มันก็จะแสดงหน้าต่างเล็กแบบนี้ คือเป็นการ ภาพ เปิดภาพเข้ามา แล้วเราสามารถจะเปิดภาพเคียงข้างกันได้ นะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือ นำภาพ2ภาพนี้มาวางข้างกัน แล้วหลังจากนั้นใช้เครื่องมือ Move Tool เครื่องมือ Move Tool ตามชื่อเลยครับ Move Tool คือเป็นเครื่องมือเคลื่อนย้าย นะครับ คลิกที่เครื่องมือเคลื่อนย้าย1ครั้ง ปึ้ง แล้วหลังจากนั้น เอาเคอร์เซอร์มาวางไว้ที่ภาพ พื้นหลังที่เราต้องการจะย้าย นะครับ ภาพพื้นหลังที่เราต้องการจะย้าย คือคลิกที่ภาพที่ต้องการจะย้ายค้างไว้ แล้วเลื่อนครับ ให้ชัดกว่านี้ ผมจับคลิกภาพค้างไว้ แล้วเลื่อนไปวางไว้ทับ ที่อธิการเลย จะปรากฏเครื่องหมายบวกเห็นนะครับ แล้วก็วางคือปล่อยเมาส์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้ภาพ เรายังสามารถจับได้อยู่ ก็คือจับภาพแล้วเลื่อนโดยใช้เครื่องมือ move อยู่นะครับ ขยายรูปเดิมที่เราตัดรูปอธิการเอาไว้ ดับเบิลคลิกที่แถบเครื่องมือด้านบน คือที่ว่างนะครับ สีฟ้า นำภาพไปวางไว้ตรงมุม แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้น รูปพื้นหลังที่เราจะเอามาเป็นพื้นหลังแต่ด้านอยู่ข้างบนรูปอธิการ สิ่งที่เราต้องทำก่อนเลยก็คือ มาที่เครื่องมือ layer ข้างล่าง จำได้ไหมครับเมื่อกี้ที่เรามีการปิดตา background ไป ปิดตาเปิดตา ปิดตาเปิดตา นะครับ ในการใช้งานเครื่องมือ layer แบบนี้ คือ ในแต่ละชั้นของภาพ ก็คือภาพ background ล่างสุดอยู่ล่างสุด layer 1คืออยู่ถัดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง layer 2ถัดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นั่นหมายความว่าตอนนี้เรามีภาพ 3 ชั้น นะครับ แต่ปิดตาไปแล้ว 1 ชั้น ตอนนี้ layer 2คือรูปสีฟ้าอยู่บนอธิการ รูปสีฟ้าอยู่บนอธิการนะครับ ให้นักศึกษาคลิกที่ layer 2แล้ว ลากลงมา ให้อยู่ใต้รูป layer 1อีกครั้งนะครับ คลิกรูป layer 2ลงมาไว้ใต้ layer 1สิ่งที่เกิดขึ้นในเมนูฝั่งนี้คือตอนนี้รูป จะอยู่หลังอธิการเรียบร้อยแล้วลองเลื่อนดูตอนนี้อยู่ที่เครื่องมือ Move Tool นะครับ ตอนนี้รูปอยู่ที่ Move Tool ยังสามารถเลื่อนได้อยู่ นะครับตอนนี้อยู่หลังเรียบร้อยแล้วต่อไปทำอย่างไรให้รูปเต็มหลังอธิการเลยคือ ให้นักศึกษาไปที่เครื่องมือ Edit ตอนแรกเราใช้ไฟล์ Image ต่อมา Edit ครับ Edit แล้วก็ไปที่ Free Transform ซูมนิดนึง Free Transform อีกครั้งนะครับ Edit Free Transform หรือ Control T Thailand สิ่งที่เกิดขึ้นกับภาพ Background ก็คือมีกรอบขึ้นมา มีกรอบขึ้นมาคือเราสามารถ ย่อ ขยาย ย่อขยาย Free Transform ให้จำง่ายๆครับ Transform Transformer คือ ล่อย่อหรือเพิ่มขนาด นะครับ ขยายเลยครับขยายให้เต็ม รูปที่เราสร้างเอาไว้ นะครับ ตอนนี้ยังมีเส้นขอบอยู่เมื่อขยายเต็มเรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษากดที่ปุ่ม Enter เส้นกรอบที่เป็นการย่อขยายจะหายไป นะตอนนี้เกิดอะไรขึ้น รูปอธิการลอยอยู่ใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่เครื่องมือ Move เหมือนเดิมนะครับ นักศึกษาสามารถที่จะเลื่อนรูปอธิการได้ แต่จะต้อง ไม่ใช่เป็นการคลิกที่หน้าอธิการแล้วเลื่อน ตอนนี้เราคลิกที่หน้าอธิการแล้วเลื่อนแต่รูปพื้นหลังของเราเลื่อน นั่นหมายความว่า เราไม่ได้เลือกรูปอธิการ ทำไมเพราะตอนนี้เราเลือก layer 2อยู่ layer 2อยู่ตรงนี้นะครับเลื่อน layer 2ได้ ถ้าให้ถูกเราจะต้องเลือกที่ layer 1แล้วเลื่อน แบบนี้ ตอนนี้มี2 layer นะครับ มี2 layer จะเลือกเลื่อนรูปไปทางไหนหรือเลื่อนรูปไหนจะต้องเลือก layer ให้ถูกนะครับตอนนี้อธิการลอยอยู่ เลื่อนรูปอธิการให้ลงมาข้างล่างหน่อย อยู่ตรงนี้ ย่อหน้าต่างลงมา